ใคร อุดหนุนได้นะหนูจะได้ขายของหมดเร็วๆจะได้ลงไปหาแฟนที่ใต้นะคะ อุดหนุนได้นะจะได้ไปหาคุณพ่อที่ใต้นะคะ ฝาก
อันนี้สองเลข
อุดหนุนเด็กตาดำๆด้วยนะคะคุณพี่เลือกได้นะคะเอามาด้วยกัน
เป็น 1180
นี่ไงจะเหมาน้ำนี่ไง
บวก
เพราะว่าอันนี้
ไม่พี่อุ้มแหละจะเอาแล้วเอาอีก
760
ใช่
ไม่อันนี้มัน
แล้วก็อันนี้
พร้อมกินเลย
สี่
อุดหนุนได้กรุงเทพ
สอง
ได้แล้วนั่นไง
42 บวก 7
แถจันที่ไหนเอ่ย
สองบวก
มาหน้าร้านได้ค่ะหมู่บ้านพรีเมียมเพชรสมบัติทัวร์สุคนธสวัสดิ์
เท่าไหร่
760หรือว่า7อะไรเมื่อกี้น่ะ
60แล้วก็340อันนั้นสุกไหมพี่เบียร์ปูใหญ่ปูใหญ่
ใหญ่อะ
ไม่ค่ะกรอบ
กรอบ
กรอบ
เอา
แข็งอันนี้นั่น
งั้นเป็ดก็ต้อง
กล่องมา
โอ้คุณพี่เหมาไปเยอะเลยนะคะ เอาใส่กล่องให้พี่เขาเลยเป็นกรอบกรอบนุ่มใน
พี่ให้เนื้อนี่พี่ให้
เขายิ่งชอบพี่เขายิ่งชอบกับเรา
จริงเหรอ
รอนี่รอมานานเพราะกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ข้าวไหน
เอาแม่นว่า
ไป500
ขอ location ค่ะ ปักพิกัดมาที่สมบัติทัวร์สุคนธสวัสดิ์ค่ะสมบัติทัวร์สุคนธสวัสดิ์จะมีหมู่บ้านพรีเมียมเพชรอยู่ข้างๆค่ะหมู่บ้านจะอยู่ข้างๆบอกรปภว่ามาบ้านเนเงินครูเบียร์ค่ะจะได้ยินเสียงหนูดังที่สุดถึงปากซอยเลย
เป็นไงที่ มีไหม
เสียงหนูจะดังที่สุดถึงปากซอยเลยค่ะ จริงเรื่องจริง
หมดแล้วครับ
อันนั้นเป็นลูกหนึ่งลูกเต็มครับ
มีแล้ว
ถึงลูกเต็มเป็กช่างนะ พี่ยังไม่ได้ช่างเลยเป็กไปช่างนะ
เออเป็กพี่เข้าใจนั่นน่ะเคาะให้หน่อย3 ลูก
ได้
ลุงไม่ค่อย
ลุงฟังไม่เป็น
แล้วแต่เอาเลยก็ได้ไม่ต้องเกี่ยว
สั่งยังไงสักครู่นะ
กลัว มันเพี้ยน
พี่เขาเอาของ
เดี๋ยว
ไม่ได้ฟังไฟอยู่ฝั่งนู้น
บีม
เดี๋ยวเป็กไปเขาก็ได้นี่ให้พี่คนนี้เอาไปชั่งให้เขาเป็นเนื้อกรอบนุ่มใน
พิซซ่าพิซซ่า
เคาะให้พี่เขาหน่อย3 ลูก
60
เอาแบบ
ได้ค่ะ กิโลเท่าไหร่คะเป็นลูกอุ้ยทำไมฝนจะตกแล้วอ่ะ
เด็ก
เอานี่อีก
เป็นลูกกิโลละ159ค่ะถ้าเป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มในหรือเนื้อไก่ฉีกจะเป็นขีดละ60หรือว่ากิโลละ600แบบแกะเนื้อนะคะส่งขาส่งค่ะเป็นแบบลูกที่ดิบนะคะโลละ170 บาทค่ะ อุ้ยฝนจะตก
พี่รักพี่เหรอคะหรือพี่ กิน
พี่ กับพี่อุ้มนี่ไม่รู้ใครเป็นใครล่ะ
โล3 216 บาท
เนี่ย เอออันนี้กินเลยนี่
กินอีกแล้วเตี๋ย
พี่ปอกให้พี่เดี๋ยวก่อนนี่
ได้ ได้เลย
บอกว่าปอกดอกเละกับสร้างมันบอกมาต้องปอก
มันบอเลพี่อุ้มมันบอเล
มาจะกินตั้งปะเนี่ย
เป็น
นั่นตายแล้ว
600 616 บาท
ชอบไปปักตะไคร้ให้พี่ไป
บ้าเลยพี่
โมแมนดิจะ
มันถ้ามันตกมากกว่าเดิมอ่ะ
16 จังไหน
ไม่ตกไปดู
ตีกล่องนี่จักบาท
พี่จะรับปกติ
509 บาท
เอออันนี้
เลย
เดี๋ยวยิ่งอยู่
ดิ
อัน
ยิ่งปวดหลัง
ร้อยหนึ่ง
นี้
เร็วรีบใส่กันไปวะ
609
เออ 600 แล้วครับ
อันนี้กล่องนึงอ่ะ
เออ
มีอีกลูกเดียวมันบอก
ฮะ
นี่ลูกนี่
อันนี้ กล่องนึง
เท่าไรก็ว่าหันนี่
ได้คิดตังค์นี้
อันนี
ทั้งหมดเท่าไหร่
้
ไอ้เป๊ก
เดี๋ยวผมออกไป
ล่าสุดพี่เขาเท่าไหร่เนี่ย
ล่าสุดพี่เขาเท่าไหร่
พยาบอกเก่งมากมากค่ะอยากได้แบบลูกเชียงใหม่
ไอ้นี่ 400
กล่องนี้ใช่ไหมพี่
โลละ 190ส่งค่ะ
นี่ต้อง
กล่องไหนบ้างอ่ะ
ตัดก็นี่ใช่ไหมแล้วก็บอกที่บอก
โอ้โหได้เลือดเลย
น่ะเห็นไหมล่ะเนี่ยถ้าเลือกเองมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
อันนี้พี่รับหิ้วเหรอครับ
ไม่
210ครับ
ที่เขาไปกินเอง
โอ้โห ยิ่งกว่ารับหิ้วเลยนะนี่
ไม่กิน
5 6 7 8 800
200
เฮ้ยลูกค้าฝนตก
9 319 บาท
นี่ปิดปากได้ไหม
อ่ะครับมีเครื่องคิดเลข
วะ6 7 8
อ่ะ
เทวดาเจ้าค่ะอย่าเพิ่งตกน้อง
819
ลุงอ่ะเครื่องคิดเลขเนี่ย
ขายทุเรียนอยู่ถ้าฝนตกมันจะไม่หมดนะ
800 ได้ปะ
น้องเบียร์ มันขอ18 บาท
819
8ได้
800 เนาะ
ขอ 18 บาท
800นะ
ได้ค่ะ
โอ้ยมาหด
900 900 760
เฮ้ยไอ้น้องไปใคร
บวก 340แล้วเมื่อกี้400แล้วถูกไหมคะ
900ละจ้าเอาไป
ไอ้นี่ไอ้นี่อ่ะ
ไอ้เนี่ย
ไม่ผมเนี่ย
โอเค
จ้า900
1,920ค่ะ
เอา900นะ
โอ้ยฝนอย่าตกเลย
ขาดอีก 100
ไม่งั้นก็เรียกรถไม่ได้แล้วดิ
ได้พี่ถ้าเราเรียกได้เอาตะไคร้มาจะตักให้
ไป
มา
เอ้ยฝนตกอ่ะ
พี่ยกไปส่งให้หนูเลยวะนี่
ได้ครับ
อันนี้เข้าหน่อยไปส่งให้เขาหน่อย
นี่
ตรงรถ
เนี่ยพี่แอบอยู่ข้างๆนี้เมื่อกี้
เบียร์พี่ไปแล้วนะ
พี่อุ้มเดินทาง
ได้ครับ
ขอพี่
ปลอดภัยค่ะ
พี่อุ้มสวัสดีค่ะ
จุ้มสวัสดีครับ
ฝนตก
มีอีกทีวัน
ฟ้าอยากตะไคร้
มา
ไหนอ่ะ
หน่อย
รับเองได้ค่ะ
ฮะ
ตะไคร้
ของจะใครน้ำท่วมทำไงอ่ะ
แม่มีอีกทีถึงวันไหนอ่ะ
พี่เดือนพี่วันไหน
ถุง น่าจะ 3-4 วันเลยค่ะ
อ๋อพอดีแหละพอดีเดี๋ยวเจออีกรอบนึงเนาะ
นี่คือเยอะมากเลยนะคะ
ฟ้า
เดี๋ยวเจออีกทีรอบนึงนะ
โอ้โหสุดยอด
เอาไปให้พี่เขา
สาธุประดิษฐ์ส่งค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่า ดูตั้งแต่พี่เบียร์ยังไม่
เอาคุณป้า
อันนี้รักช่วยชีวิตเหมือนเดิมขอดูความน่ารักตลอดไปขอบคุณค่ะน้องแขมค่าส่งแรงนะคะเนื้อล้วนมีค่ะ
รอ อันนี้
กินเถอะยัง
ผ่าครึ่ง ผ่าครึ่งหน่อย ผ่าครึ่งหน่อย
คุณพี่ขอบคุณมากๆนะคะรอน้องๆไปส่งใช่ไหม
คนสวยเลยแท้มันมาบ่ดี
เออ
นี่อันนี้ด้วย
เอาสบู่ให้พี่เลยก็ได้ค่ะ
อันนี้ด้วย
เอาสบู่ให้พี่เอาสามก้อนฟ้า
มาสบู่
อันนี้ด้วย
ด้วย
เวลากูใช้ไปไหนยากเลยพวกพี่คนสวยแล้ว
คือจะพอคนสวยแล้วจะไปส่งกันทั้งหมดเลยงงมาก
เจอแล้วไปส่งถึงมือนะ
มีแบบกล่องไหมมีค่ะเพชรบุรีไม่ได้ส่งค่ะต่างจังหวัดค่าส่ง30 บาทค่ะ ทุกคน
นี่
พอพี่คนสวยแล้วเดินเอาเดินเอา
ทุกคนฝนตก
ใส่ถุงไว้
ทุกคนฝนตกขอนแก่นค่าส่ง